นี่ครับ นักตำนะครับ
ตำในตำนาน
อยากเจอน้ำเยอะๆครับ
จะพัวพันอยู่กับนมนี่แหละครับ ชีวิตผมเนี่ยฮะ
เสรีภาพ เราจะมาทำอะไรครับ
กระเป๋า
อะไรกระเป๋า
นี่ครับ วันนี้วัตถุดิบของเราคือกระเป๋าลวกจิ้ม เฮ้ย
ถูกแล้ว
ใครวะ พูดขนาดนี้ยังเรียกกันอยู่อีกอะ
วันนี้ครับผม เมนูที่เราได้มาครับ กระเป๋าลวกจิ้ม
เฮ้ย
กระแป๋งลวกจิ้ม
เฮ้ย
ปลาเก๋าลวกจิ้ม
เฮ้ย
ถูกแล้ว
คิดอยากจะพูดอะไรแล้วมันก็เป็น
ไอ้เหี้ย สับไป ดูเนื้อโคตรดีนี่อันนี้
อันนี้
นี่กินดิบได้ไหม
กินดิบได้
ไหนลองให้ดูหน่อยครับ
บ้าเลย
เดี๋ยวส่วนหัวเราก็จะทำเป็นต้มยำกระเป๋า
เฮ้ย
ต้มยำกระแป๋ง
เฮ้ย
ต้มยำปลาเก๋า
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อะไรวะเล่นอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว
ชวนชื่นโอ้ยสัตว์
ตอนนี้ หั่นแบบ
แล่เป็นชิ้นพอดีคำเลยเดี๋ยวเราไปลวกจิ้มแล้วไอ้ก้างนี่เราทำอะไรเชฟ
อะไรนะ
ส่วนก้างเนี่ย
ต้มย
วันนี้ วัตถุดิบของเราคือปลาเก๋าแม่น้ำลึก จากทะเลแอตแลนติก เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับวันนี้ ลุย
ลุย
ให้มึงช่วยมาตำกระเทียมรอเลยก่อน
ตำพริกกระเทียมหนึ่งถ้วย ตำระเบิดมาแล้ว
นี่ครับ นักตำนะครับ
ตำในตำนาน
ตรงนี้จบ
อย่างกูไม่เรียกตำเขาเรียกตะบัน
กระแทกนี่ครับ นักตำนะครับ
ตำในตำนาน
ตรงนี้จบ
นั่งไปนั่งนี่
แล้ว insert แบบใกล้ๆด้านหน้าตรง
ยังไงวะ
ในถุงประมาณนี้
เอาไปเลยหน่อยเฮ้ยเอาไปกินก่อน
เห็นไหม
ไปเล่นเล่นเยอะไปไม่เยียมาเอามา
กูถ่ายได้บ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยใช้ได้บ้างวะเนี่ย
ไม่รู้
เอากระเทียม
ตัด นี่หยิบ กระเทยให้หน่อย
เฮ้ย
หยิบกระเทียมให้หน่อย
เฮ้ย
หยิบกระเทียมให้หน่อยไอ้เหี้ยถูก เอาไหนอ่ะ
เนี่ย
หยิบกระเทียมหน่อยเอ้ยกระเทียมหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เสียงไม่เอา นี่ครับ นักตำนะครับ
ตำในตำนาน
ช่วงนี้จะเน้นตำซะมากกว่า
ตำ
ไม่ตั้งกระทะเลยเจียวกระเทียม
เดี๋ยวกระเทียมกระเทียม นี่นะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว กินกับปลาลวก ลวกจิ้ม
นี่แก้วของคุณเกะกะมากเลยเนี่ย
ปลาลวกจิ้มเอ้ยลวกจิ้ม
ออกไม่ได้นะ
เต้าเจี้ยว
เออ
สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง นี่ครับอัดลงมาเลยสูตรหนึ่ง หมดขวดแน่เรียบร้อย สูตรหนึ่ง
สูตรเลยนะครับ สูตรเด็ดเลย
สูตรเด็ด
อย่าใส่เยอะครับ
อย่าใส่เยอะครับ เพราะว่า
มันจะเค็ม
ใส่ผงวิเศษเปล่า
ใส่แล้วแซ่บหลาย
ผงพิเศษเราอยู่ไหนวะ
นู่นกล่องขาวจับไปดีนะ
สูตรครับใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
แค่นี้พอ อย่าดราม่าครับ
พอแล้วแค่นี้ ผมอะกูกับผมอะพอแล้ว ลากันแค่นี้
เสร็จแล้ว
แล้วก็ มะนาว
มะนาว
อัดลงไปโอ้โหมือเต็มๆครับ อัดลงไปครับมะนาว
น้ำ
แล้วใส่พริกไปเยอะนะครับหลายขีดอยู่
ถ้าใครจะตำตามก็ทำได้นะครับ
ทำนะครับ
ปรุงรสตามชอบครับ
ครับ
ไม่มีอะไรผิดถูกครับ
สูตรใครสูตรมัน
เพราะว่าผมก็
ไม่มีตายตัว
เพราะผมก็มั่วครับ
ครับ แต่ผมคือน้ำลายแล้วครับตอนนี้ครับ ใส่หลายเสร็จหลายครับ โอ้
ไอ้สัตว์มันต้องหอมลูกเล็กกว่า มันไม่ลูกเบลอเลย
เออ
กรอบหัว
เอาช้อนแน่เลย
น้ำตาลเหรอน้ำตาลอารมณ์อีก
ยาเราไงผมไม่กลับเลย
เก็ตไหวเปล่า
เอา5 4 3 2นี่ครับ ลงมาเลยครับ สมุนไพรเครื่องสมุนไพรทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นม้ากระทืบโลง
เกลืออยู่ไหนวะกัญชา
<laughs> เฮ้ยใบอะใบใส่ใบป่ะ
โอเค
ใส่ใบหรือใส่ดอก
เกลืออยู่ไหน
เกลืออยู่นั่นไงกระปุกสี่เหลี่ยมข้างนอก แล้วก็เกลือนะครับ ตามลงไป1ช้อนโต๊ะ ปึ๊บ ซอบิว ซอบิว ซอบิวหรือสัตว์บิว
เป็นซอบิววางบนเช็ดเข้าไป
<laughs> เฮ้ยตอนนี้ยังไม่เป็นซอยังแอลกอฮอล์ยังไม่ได้ลงนี่ครับต้องใส่ชูนิดหน่อยนะครับ
เราเพื่อนนะ
ครึ่งช้อนชา แล้วก็ เอ้านี่พูดก่อน ใส่ด้วย นี่นะครับวัตถุดิบสำคัญนะครับ
เออเพิ่มความอร่อย
ใบห้าแฉกในตำนาน
ไอ้
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
เพิ่งปลดล็อกทำไมโตไวยังวะบ้านกู
เอ้ยมันทานพอดีไล่ๆกันแหละ
ไป
เอาละครับน้ำเดือดพล่าน
อ่ะ
ก็ใส่ไปเลย
น้ำเดือดครับ ลุย
เนื้อกระเป๋า
เนื้อเอ้ยจะไป
เฮ้ยเนี่ยกระเป๋าเนื้อ
เอ้ยจะไป
ปลาเก๋าเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ใส่ไป
กูเป็นไร
มันยง
เออใส่ด้วยเหรอวะ
หนังเด้งเด้ง
วันนั้นกูใส่ไข่เจียวอร่อยใส่ก็ไปดิ
หมดแล้วอ่ะ มาข้างในหมดเลยนะ ไม่เอามาแก้มเหรอวะ
ใช่ไหม
แก้มเปล่าๆอ่ะ
นี่อย่างแก่สิ
แม่สวัสดีครับ
โอ้ยกระเทียมไม่สดไม่ใช่
นะครับ
เนื้อโคตรเด้งอ่ะหายดูดิลองกดดูครับลองกดดูเนี่ย โอ้โหเนื้อเด้งมาก
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
แน่นมากอะ
มีปะ
ครับมาครับมาครับ ลงชามซะดีๆ จึ๊บ เครื่องสมุนหัวหอมกลิ่น
มะนาวพอแล้ววันนี้ใส่บน
ยอด
พอแล้วเยอะไป
เชฟบิว
อ๋อนี่อันนี้เอาน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์มาให้เชฟแล้วใช่ไหมครับ
มาเสิร์ฟ
เชฟกระทะเล็ก นี่ครับน้ำเป็นน้ำลำไยสูตรพิเศษครับ กลั่นมาอย่างดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหชื่นใจ
เข้มข้นมาก
ให้ตายเถอะ เดี๋ยวถ่ายมัน อันนี้กำลังทำอะไรกระเจียวเทียมอะไรอยู่นะครับ
เจียวกระเทียมครับ
<laughs> อ๋อเจียวกระเทียม
เรื่องกระเจียวขอให้บอก
ไม่ใช่กระเจียวเทียมด้วย
หอมเจียวครับหอมแท้ไม่ผสมแป้ง
ขอหอมหน่อยดิ
ขอหอมหน่อยได้ไหม
นี่หอมเลย
นี่ครับน้ำมัน กระเจียวครับกระเทียมนิดนึงครับ
คือร้อนกูนะ
ร้อนๆครับเราก็จะเพิ่มความหอมให้กับปลาแล้วครับทราบไหมครับฟังเสียง
น้ำมันร้อนๆครับ
แต่อ้วนแน่นอน
ว้าว ว้าวน้ำมันรวมเลย อุ้ยหอมหอมจริง
หอมจริง
ไม่ที่ตัดอยู่เนี่ยหอมจริงๆเนี่ย <laughs> ไม่ได้โม้นั่นนี่
ตัว
นี่ครับทีเด็ด
ทอดดีตัว ทอดเป็นไหมเนี่ย
กระเจียวเทียม
แค่นี้พอปะวะ
โรยกระเจียวเทียมลงไปนะครับ ไม่หวนนะ
ต้นจริงอ่ะถึงไม่เป็น
เจียวเทียมเฮ้ยกระเทียมเจียวเฮ้ยกระเทียมเจียวเทียมเฮ้ย
เฮ้ยกระเทียมเจียวใส่หมดเลยนะ
เออ ต้น
เดโช คลิปอ่ะ
ถ่ายอยู่เนี่ย นี่คือเบื้องหลังครัวบรรลัยครับ
ใช้ทีมงานมหาศาลครับ
ใช้ที่มาสาล้างจานครับ
มีห้าจานครับ งานผมหนักมากครับโคกหินไอ้สัตว์ ทีมงานทุกคนมีหน้าที่หมดนะครับไม่ใช่ว่าว่างนะครับ
ผมไม่อยากแล้วอะ
สวัสดีครับ
อันนี้ตอนทำอะไรครับเชฟ
หัวปลา
ของดีของดี
หัวปลา
ไม่มีการเหลือทิ้ง
หัวปลาเครื่องในกระดูกที่เราเหลือจากเนื้อเราจะทำต้มยำต่อครับ
กินทั้งตัวครับ
ครับผมกินได้ทั้งตัวใส่ไปเลยน้ำเดือดเดือด ห้ามคนครับ ใส่ไปแล้วห้ามคนครับ
เดี๋ยวน้ำดำครับ
มันจะทำให้
นี่เป็นอะไร
กินไม่ได้แล้ว
ที่กลิ่นไม่คาวดิ
ผักไอ้ที่เนี่ย
นี่เป็นการปรุง
อันนี้บัดดี้เชฟบัดดี้ถอดเสื้อแล้วนะครับ
เอ้าเชี่ย
กำลังมาครับ
รอบมา
<laughs> รอบมา
อะไรนี่เหรอวะ ผมว่า
หมูนัวครับใส่หลายเส้นหลายครับ
แต่นะครับน้อยหน่อยครับหลายครับ อาหารผมร่วงครับ แค่นี้ครับ
ผมร่วงเพราะว่าอะไรโดนต่อย
โดนต่อยครับ
น้ำมือเจ็บ
ไม่อยากใส่ครับเยอะป่ะ
เฮ้ยใส่ไปเยอะเลยหั่นอีก
ผมไม่คุณบิว
ไอ้เหี้ยน้ำจิ้มลวกจิ้มนี่โคตรเปรี้ยวเลยเลยเว้ย
ด้วย
ก็กูหั่นมะนาวให้กี่ลูกอ่ะ
นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่แล้วสักไหร่ครับ ซิมิโมโตะ
อย่าถ่ายกูนะไม่ได้ใช้เขียงอ่ะ
ทำไมวะ แม่ด่า
ไม่ใช่แต่คนดูไง
ล้างไปแล้ว
คนดูไม่โอเค นี่ครับ ต้องเอาเม็ดออกครับ ปึ๊บปึ๊บบีบนะครับใช้สันมีดปึ๊บปึ๊บโอ้โหมะนาวน้ำบานเลยนะ ใช้กี่ลูกครับเชฟ
พอแล้วไอ้เหี้ย
อยากเปรี้ยวก็ใส่เยอะครับ
เดี๋ยวพี่
ใส่อีกเหรอ
เดี๋ยวพอนั้นเติมน้ำได้ ไม่แต่มะนาวแม่งเปลือกบาง
เนื้อน้ำเยอะ
อยากเจอน้ำเยอะๆแบบนี้บ้างวะ
เหมือนสวกเลยสัตว์น้ำเยอะ
น้ำอะไร
ไม่กูอยากเจอน้ำเยอะๆ
เขาไม่โทรมาแสดงว่า
ได้ครับ
แบบกูอยากครับ <laughs> อยากเจอน้ำเยอะๆครับ
จะพัวพันอยู่กับนมนี่แหละครับ ชีวิตผมเนี่ยฮะ
ไม่เคยเจออะไร
ป้อนมาตามมา 100ก่อน
ในเป่าช่องหน้าเลยครับ
นะ
จิบจิบ
จิบจิบปลาเก๋าลวกจิ้มกับน้ำจิ้ม กะปิ
<laughs> เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
อ่า
จะเหมือนน้ำจิ้มกะปินะ
ไม่เหมือนอ่ะใช่เลยเนี่ย
เกือบดำอีกแล้ว
แล้วก็เรามีนี่ใบห้าแฉก
ใบสมุนไพรสมุนไพร
เป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ
อ่า
<laughs> อะไรวะ
เฮ้ย
ครับ
ทดลอง
<laughs> นี่ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูครับ
เนื้อปลาเก๋าเนื้อปลาเก๋า
อืม
แต่ว่านั้นไม่น่าจะเก๋าแล้วล่ะ
เนื้อแบบเด้งๆนี่เลยน้ำจิ้ม
สภาพมาเป็นสภาพนี้ไม่น่าเก๋าแล้ว
อัดพริกเลยหนักๆผมไม่ไหวผมขอส่วนนี้เถอะหนังกรึบๆเนี่ย
คือน้ำลายเลยกู คือน้ำลายเลยกู
ใส่พริก ลุยครับ
อืม
นะ
โดนพลิกล้วน อืมหมูบินหมูบิน
เป็นไงเผ็ด
เนื้อปลาไม่รู้เรื่องเลยพริกล้วนๆเลย ลองครับ เดี๋ยวเชฟให้เชฟชิมบ้าง
ผมนี่ละกัน
ทีเด็ด
กระเป๋า
หวานมากเลย
ขออนุญาตจิ้มอย่างนี้นะฮะ
ลุย
อืม
เนื้อแน่น หนังหนึบๆสุดยอดครับ
อ่าต้มยำต้มยำหน่อย
ต้มยำต้มยำหน่อยต้มยำหน่อย
ต้มยำหัวฮะอันนี้หัวเน้น
เป็นหัวกับ
เป็น
กระดูกซากมันครับ
โห เป็นซากวิญญาณ แต่เนื้อดูนี่ผมขูดนะ หลุดออกมาแบบง่ายดายมาก
ตัวนี้ประมาณ2 กิโลนิดๆ
อันนี้ผมขอใส่จานก่อนนะนี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงเดี๋ยวผมหาพริกก่อน นี่ เราใส่พริกลงมาด้วย ดู ต้มยำครับ
โดนพริกอีกแล้ว
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว อร่อยน้ำต้มยำเอาครับเชฟ ถึงเครื่อง แล้วปลาเนื้อนุ่มมาก หวาน
น้ำขาวมากน้ำต้มยำขาวสุดยอดเข้มข้น
หวานมากน่าจะสดน่าดูอ่ะตัวเนี้ย
สดมาก
สุดยอดอ่ะโคตรหวาน อ่ะขอชื่อเมนูหน่อยครับ
ฤดูปลาเก๋า
<laughs> แล้วพบกันใหม่
อยากรู้ว่ามันคือฤดูอะไรจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs>
คอมเมนต์มาแล้วจะมีคำตอบให้ เรื่องนี้มันมีเรื่องราวของเนี้ยมีเรื่องราว
มี story ของมัน
มี story ลงมา
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
ทำไมมันถึงได้ชื่อนี้มาใช่ไหม
ทำไมได้ชื่อนี้มาฤดูการจุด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  <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ง่ายๆฝนตกทำเมนูง่ายๆกินกัน เดี๋ยวครัวบรรลัย EP หน้าเดี๋ยวเมนูอะไรค่อยว่ากันใหม่อีกที
ฝาก
นะ ฝากด้วย
กดไลค์
ไม่อยากจะด่า
<laughs> ไม่ได้
ฝากด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ
แค่คุณดูผมก็มีกำลังใจแล้ว
ครับผม
ขอบพระคุณครับ วันนี้เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนกับทีมงานครับผม ขอบคุณมากสวั
พบกันใหม่ EP ต่อไป
สดีครั
ครับ
บครัวบรรลัย
ลุย
<laughs> ไป